แค่มองก็รู้สึกหลงรักแล้วครับ กับ Lamarzocco รุ่น Linea พี บี รุ่นนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง สอง หัวชงไซส์ใหญ่ครับ จากค่าย Lamarzocco ครับ และเป็นเครื่องที่ยอดนิยมสำหรับร้านคาเฟ่ขนาดใหญ่ด้วยครับ นอกจากรูปลักษณ์ครับที่ดูสวยคลาสสิกพรีเมียมแล้วก็ luxury แล้วนะครับ เครื่องนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันภายในที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ มาพร้อมกับระบบหม้อต้มแบบ DUO Boiler ครับ เป็นระบบ พี ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ display ครับ สามารถดู shot timer ตั้งเวลาในการสกัดช็อตนะครับ ตั้งอุณหภูมิ boiler นะครับ แล้วก็ตั้งค่า Pre-brewing ก็ได้ด้วยนะครับ และ Worldwide Coffee ครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ Lamarzocco อย่างเป็นทางการครับ มีสินค้าพร้อมส่งและก็ติดตั้งโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศ ใครที่ชื่นชอบความคลาสสิก ความ luxury ความพรีเมียม แล้วก็เป็นสาวกของ Lamarzocco บอกเลยว่ารุ่นนี้ห้ามพลาด